เราโรงเรียน อนุบาล อนุบาลศูนย์ศิลปาชีพบาง
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ครูเพยจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายเพลงกิ่งก้านใบอ่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วอ้าวร้องตามครูเพยเลยนะคะ กิ่งก้านใบ ชะชะใบ ก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลมแรงจริงๆฝนตกลมแรงจริงๆช้าช้ากิ่งก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่ง อ้าวเด็กๆคะเมื่อร้องได้แล้วเรามาร้องพร้อมๆกันเลยดีไหมคะอ้าวหนึ่งสองสามกิ่งก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่งฝนตกลมแรงจริงๆฝนตกลมแรงจริงๆช้าช้ากิ่งก้านใบช้าช้าใบก้านกิ่ง อ่าสนุกไหมคะเด็กๆวันนี้นะคะเด็กๆกลับไปทำที่บ้านนะคะ เด็กๆคะวันนี้ครูเพยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้กับธรรมชาติรอบตัวของเรา รอบๆของรอบๆตัวของเรา ก็จะมีอะไรคะ อย่างเช่นต้นไม้ วันนี้เรามาเรียนเรื่องต้นไม้กันดีกว่านะคะ แล้วก็ส่วนประกอบของต้นไม้ หน้าที่ของต้นไม้อ่าเด็กๆหันหน้ามาทางนี้ค่ะ มาดูเลยค่ะนี่ต้นไม้ค่ะต้นไม้ก็จะมีส่วนประกอบนี่นะคะคือรากของต้นไม้ แล้วก็มีลำต้น มีใบ มีดอกแล้วก็มีผล นะคะเสร็จแล้วเด็กๆมาดูสิคะ ราก อันนี้ค่ะเห็นไหม รากรากมีตัวอะไรบ้างเอ่ยมีรอเรือ มีสระอามีกอไก่ อ่านว่ารากนะคะภาษาอังกฤษ root มีตัว R O O T root แปลว่ารากนะคะรากมีหน้าที่ในการดูดซึมอาหารนะคะแล้วก็แร่ธาตุในดินนะคะ เข้าใจไหมเอ่ยเด็กๆคะฟังครูเพยไหมคะหน้า อาหารหน้ามาทางนี้หน่อยสิคะ เอาละค่ะต่อไปนะคะ เด็กๆรู้จักรากแล้ว มาดูส่วนประกอบของต้นไม้อีกอย่างหนึ่งคือ ลำต้นนะคะนี่คือลำต้นของต้นไม้นะคะ มีรอริงสระอำ ตอเต่าไม้โทนอหนู ลำต้นนะคะภาษาอังกฤษในวันนี้ลำต้นนะคะก็มีตัว S T E M stem แปลว่าลำต้นนะคะ ลำต้นของต้นไม้นี่ก็มีหน้าที่ในการลำเลียงนะคะ ลำเลียงอาหารและน้ำไปสู่กิ่งก้านสาขาต่างๆนะคะ เสร็จแล้วมาดูต่อไปส่วนประกอบต่อไปของต้นไม้ก็คือ อันนี้คืออะไรคะ ใบไม้ค่ะ ใบไม้มีสีอะไร สีเขียวนะคะ ใบไม้ของเรานะคะ มีสระไอไม้ม้วน บอใบไม้นะคะ อ่านว่าใบ ภาษาอังกฤษล่ะคะ L E A F leaf แปลว่าใบไม้นะคะ ใบไม้มีหน้าที่อะไรเอ่ย ใบไม้ก็มีหน้าที่เกี่ยวกับ ในการสังเคราะห์แสงแล้วก็คายอาหารปรุงอาหารด้วยนะคะสำหรับหายใจหน้าที่ของใบไม้นะคะ ส่วนประกอบต่อไป อันนี้เด็กๆรู้ไหมคะคืออะไร อันนี้คือดอกค่ะ ดอกเป็นส่วนประกอบของต้นไม้ ดอกมีตัวอะไรบ้างเอ่ย มีดอเด็ก ออ่าง กอไก่ อ่านว่าดอกนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ flower F L O W E R อ่านว่า flower flower แปลว่าดอกนะคะ ดอกมีหน้าที่อย่างไร ดอกมีไว้สำหรับขยายพันธุ์นะคะ สุดท้ายส่วนประกอบของต้นไม้ก็คือ ผล ผลของต้นไม้นะคะ พอพึ่ง ลอริง อ่านว่าผลนะคะ ภาษาอังกฤษในวันนี้ F R U I T fruit แปลว่าผล ผลของผลไม้ อย่างเช่นผลผลไม้นะคะ มีหน้าที่ในการสำหรับให้เรารับประทาน แล้วก็สำหรับเป็นเมล็ดพันธุ์ในการสืบพันธุ์นะคะ อ่าเด็กๆจ๋าวันนี้เราก็ได้เรียนส่วนประกอบของต้นไม้ไปแล้วนะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้อ่ะทบทวนอีกหนึ่งครั้งค่ะ มีราก มีลำต้น มีใบ มีดอก มีผลนะคะ เด็กๆจ๋าที่บ้านของเด็กๆปลูกต้นไม้ไหมเอ่ย ถ้าปลูกเด็กๆวันนี้นะคะ ลองออกไปเดินบริเวณรอบโรงบ้านของเรา ว่ามีต้นไม้ที่เด็กนักเรียนชอบไหมเอ่ย แล้วก็ไปดูส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูเพยก็เป็นห่วงเด็กๆ อย่าลืมนะคะ เด็กๆออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมส เจล นำเจลไปด้วยนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าให้ดีแล้วก็อย่าออกจากบ้านดีกว่า มาทำกิจกรรมกับครูเพยดีกว่า ต่อไปนี้นะคะ ครูพรค่ะ จะมีกิจกรรมดีๆให้เด็กนักเรียนทำค่ะ กิจกรรมวันนี้เชิญ
สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆไปเรียนกิจกรรมเรียนเรื่องต้นไม้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมศิลปะกันค่ะ อ่าเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องอุปกรณ์กันค่ะ อุปกรณ์ที่ทำศิลปะนะคะ ก็จะมีสีเทียนค่ะ ใบไม้แห้งค่ะ แล้วก็จะเป็นกาวค่ะ แล้วก็กระดาษ เอ สี่ นะคะ แล้วก็แปรงค่ะ ก่อนอื่นเราจะเอากาวนะคะ เทใส่กระปุกก่อน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาวาดรูปต้นไม้กันค่ะ โดยใช้สีเทียนสีดำนะคะ อ่า เด็กๆก็วาดรูปต้นไม้ ถ้าเด็กๆยังวาดไม่ค่อยได้ให้ผู้ปกครองช่วยเด็กๆก็ได้นะคะ วาดไปให้เป็นรูปต้นไม้อะค่ะ อืม อืม เราก็จะได้ต้นไม้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาระบายสีต้นไม้กันนะคะ ให้เด็กๆระบายสีต้นไม้ โดยระบายที่ลำต้น ระบายให้เข้มๆนะคะ กดลงไปแรงๆเลยค่ะ แล้วต่อไปสีเขียวนะคะ อืม อ่ะ เมื่อระบายสีเสร็จแล้วเราก็จะได้รูปต้นไม้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาลง ปาดติดด้วยใบไม้แห้งกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ทากาวค่ะ เอาแปรงทากาวแล้วก็ทาลงไปโดยต้นไม้ ของเรานะคะ ทาไปให้เยอะๆเลยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ทาไปรอบๆ ทาให้หมดเลย อ่า เสร็จแล้วเราก็เอาใบไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะ แปะลงไปค่ะ แปะลงไปให้เต็มต้นไม้ของเราเลยนะคะ อ่า เมื่อเสร็จแล้วเราจะได้ต้นไม้ที่สวยงามแบบนี้ค่ะ เด็กๆว่าสวยไหมคะ เด็กๆคะสวยไหมคะ เด็กๆคะที่บ้านเด็กๆมีใบไม้แห้งไหมคะ ให้เด็กๆมาไปเก็บแล้วก็มาทำศิลปะกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ แล้วก็เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะครูพรเป็นห่วงค่ะ สวัสดีค่ะ